ข้อ 8 วางวัตถุสูง 10 เซนติเมตรหน้ากระจกนูนที่มีรัศมีความโค้ง 50 เซนติเมตร โดยวางห่างจากกระจกเป็นระยะ 100 เซนติเมตร จงหาความสูงของภาพ วัตถุสูง 10 เซนติเมตร นี่คือค่า y วางหน้ากระจกนูน ต้องไม่ลืมว่าถ้าหากว่าเป็นกระจกนูน ความยาวโฟกัสจะมีค่าติดลบ กำลังขยายก็มีค่าติดลบ y dash ก็ติดลบ s dash ก็ติดลบ 3 ตัวหลังที่มันติดลบเป็นเพราะว่าเขาเป็นภาพเสมือน ทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มามันคือรัศมีความโค้ง คือค่า r ในเมื่อ f ติดลบ r ก็ติดลบด้วย r เป็นลบ 50 f มีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ r ก็คือลบ 25 วางห่างจากกระจกเป็นระยะ 100 เซนติเมตร นั่นก็คือค่า s หาความสูงของภาพหา y dash ในกรณีนี้เราก็จะใช้สูตร y dash ส่วนด้วย y มีค่าเท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f y dash มันคือตัวที่เราจะหา ส่วน y ได้มาแล้วเป็น 10 เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ f คือลบ 25 ส่วนด้วย s ก็คือ 100 ลบ ลบ 25 ลบตัวแรกเป็นไปตามสูตร ส่วนลบอีกตัวหนึ่งในวงเล็บนั้นมาจากค่ารัศมีความโค้งที่ติดลบ ความยาวโฟกัสก็ติดลบไปด้วย เพราะฉะนั้น y dash จึงมีค่าเท่ากับลบ 250 ย้าย 10 ขึ้นมาคูณ หารด้วย 125 มีค่าเท่ากับลบ 2 ดังนั้นความสูงของภาพ เวลาเราตอบความสูงของภาพ เราจะไม่ตอบติดลบ เราจะบอกว่าความสูงของภาพ มีค่าเท่ากับ 2 เซนติเมตร